ครับสวัสดีครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับก็เป็นมื้อนี้อีกมื้อหนึ่งที่จะต้องฉาบบ่อ ก็สิพยายามเฮ็ดมื้อนี้ให้มันแล้วครับอันนี้ก่อนเข้าง่ายเด้อครับเด้อนี่ก่อนเข้า ก่อนกินข้าวง่ายก็เลยมาขึ้นไว้สองห้อง ก็สิเหลืออีกประมาณหกห้อง หกช่อง ก็คือสิแล้วอยู่ครับมื้อนี้คิดว่าน่าสิแล้ว หรือจั่งใดก็ต้องพยายามเอาให้แล้ว เดี๋ยวรอสร้างเพิ่น มาอีกคนหนึ่งก็คือสิแล้วอยู่ นะครับมื้อนี้ นี่แหละครับ ก็หลังจากฉาบแล้วก็สิขัดมัน กันน้ำออกแล้วก็สิเทพื้น นะครับเทพื้นแล้วก็สิเอาของมาลง เอาขี้ตมมาลงเอาหยังมาลงแล้วก็ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดในการเลี้ยงปลาไหล นะครับ ก็ค่อยเบิ่งเอาแล้วกันว่ามันสิออกมาเป็นลักษณะจั่งใด นะครับ อันนี้ก็คือ นี่แหละครับลักษณะของบ่อ อันนี้เป็นบ่อช่วงแรกนะครับช่วง ช่วงแรกก่อนปีใหม่นี่ก็สิประมาณแปดบ่อ หลังจากปีใหม่แล้วก็คือสิขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบตามกำหนดที่วางไว้นะครับ ช่วงนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเพราะว่าเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่ปลาบ่ได้วางไข่แล้วครับมันสิเลยฤดูแล้ว ฤดูวางไข่ของมันก็สิสิ้นสุดในเดือนสิงหานี่คิดว่ามันบ่น่าทัน ก็เลยสิเอาปลาน้อยมาลงก่อน ปลาไหลน้อยส่ำ ปากกาดินสอเนี่ยครับเอามาลงซะก่อนเพื่อสิเลี้ยงให้ใหญ่เพื่อสิไปออกเดือนเมษาพฤษภามิถุนาปีหน้า อันนี้แปดบ่อนี่สิเป็นพ่อพันธุ์ทั้งหมด นะครับ แล้วก็จั่งสิขยายออกไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นคือการเลี้ยงที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าก็รออันนี้คือ เป็นแค่ บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับมื้ออื่นก็ค่อยว่ากันใหม่ หรือว่ามื้อแลงนะครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ